ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
เอ วอเอ
แต่เขาได้รับการบำบัด
เจม่วงมา
จนสามารถกลับบ้านได้
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers นะครับผมวันนี้กับการที่หลายๆคนรอคอยนะครับผมตู้ทางด้านของเจม่วงก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม วันนี้ผมจะมาถล่มเปิดตู้กาชาของเจม่วงนะครับผมใน ID หลักผมจะเปิดตัวทั้งหมดเลยนะครับผมที่มีนะครับผมเพื่อเอาไอ้ทางด้านของเจม่วงมาให้ได้นะครับผมก็ไม่รีรอไม่รอช้าเลยครับผมเข้าตู้กาชาแล้วไปเปิดกันเลยนะครับผม ก็สำหรับใครที่ได้ตัวอะไรก็ขิงกันได้นะครับผมมา เม้นได้ข้างด้านใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับผมมา ลุ้นกันว่าผมจะได้เจม่วงไหมนะครับผมมานี่ครับผม skill ของเจม่วงผมต้องการมาก มาต้องมาอยู่ใน ID ผมละจังหวะนี้5ตัวแรกมาไหม มาเลยไหมจังหวะนี้ ต้องมาแล้วแหละผมอุตส่าห์เก็บตัวไว้ขนาดนี้แล้วมันต้องมาสักตัวหนึ่งอะ มา โอ้โหบาวเลือดร้อนจัดไปตัวที่2มา มันต้องมาเลยครับผมวันนี้มันต้องมาสักหนึ่งตัว มันต้องมาไอดีผมต้องมีเจม่วงของมันต้องมีจริงๆจัดมาเลยจัดมาหน่อยจัดมาเลยจัดมา จัดมาหน่อยโอ้โหตัวตลกผมไม่เอา จัดมาตัวต่อไป ผมต้องการมากนะครับผมทางด้านของเจม่วงผมต้องการมากมาหน่อย มาหน่อย มา ถ้าผมได้ผมจะปั้นแม็กมา โอ้โหคนนี้นักกู้ภัย ผมละขาอ่อนเลยครับผมโอ้โห เหลือ40ตัวครับผมจัดมา มันต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ มันต้องมา มันต้องมาแล้วแหละมาไหม โอ้โห ฮันหัวหน้ากลาสีเรือนะครับผม ผมก็สุ่มถูกตู้นะครับผมแต่ทำไมมันไม่ได้นะครับผมโอ้โห จัดมา จัดมาหน่อย เจม่วงผมขอละเจม่วง เจม่วงทางด้านของตัวของเจม่วงผมถล่มเปิดมาหลายรอบแล้วครับผมไม่เคยได้มาไหมโอ้โหเจสสิก้าอินเดียแดงมาทำไมโอ้โห ตัวของเจม่วงนะครับผมเปิดมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็ผมไม่อยากเสีย ruby ในการเปิดนะครับผมจัดมาหน่อย ruby ผมจะเอาไปเปิดโคลาโบโอ้โหโคนี่สโนว์บอร์ดมาหน่อย ruby ผมอยากเอาไปเปิดโคลาโบมากกว่านะครับผมก็ ถ้าไม่ได้เจม่วงก็ขอแซลลี่มูหิมะก็ได้ขอเธอเอามาสะสมก็ยังดีมาหน่อย มาไหม ขอเธอนะมาเธอขอเธอขอร้องละ มา โอ้โหบาวเลือดร้อนอีกแล้ว อะไรครับเนี่ยวงการเกมเล่นงานผมแล้วโอ้โห วงการเกมทำร้ายผมแล้ว จังหวะนี้วงการเกมกำลังขนเกลือมาให้หน้าบ้านผมแล้วครับผมสัก10 ตันนี่แหละโอ้โหมาไหมโอ้โห โหนี่เด็กประถม ผมโอ้โหเบิดคำสีว่าวครับผมโอ้โห หมดคำจะพูดนะครับผม คือ มันจะออกยากอะไรนะครับผมสำหรับทางด้านของเจมม่วงนะครับผม นี่คือ10 โมงมาปุ๊บผมเข้าเกมปั๊บเลยนะครับผมอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงสัก กี่โมงนะครับผมอ่ะก็มาหน่อย โอ้โห Red Raptor แซลลี่7 ดาวเหลือ10 ตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยจังหวะเนี้ย หรือว่าผมต้องไปตั้งทีม buff ดวงก่อนนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวผมเอาทีมธาตุมืดใส่ให้ครบนะครับผมแล้วผมก็จะไปสุ่ม ถ้าจำไม่ผิดธาตุมืดของผมมีแค่3 ตัวนะครับผมโอ้โห ส่วนมากจะเป็นธาตุแสงนะครับผมก็มาหน่อยเธอมืด จะเป็นมืดตัวที่4ของทีมไหมมาหน่อยเจม่วงก็ได้ มาเจม่วง เจม่วงเจม่วง เจม่วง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 วอเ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 อวอเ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 อวอเอเอ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
เจ เจม่วงมา เจม่วงมา เจม่วง มาหน่อย เออหือปรมาจารย์ดัมปี้นะครับผมอ่ะช่วงนี้ก็น้องๆเขาก็คงจะไปโรงเรียนกันนะครับผมอ่ะ มาดูคลิปของผมได้นะครับผมว่าผมเปิดได้อะไรนะครับผมอ่ะอยู่ที่โรงเรียนก็สามารถเปิดดูคลิปของผมได้นะครับผมก็ฝากติดตามกันหน่อยนะครับผมมาโอ้โหฮันนี่ ผมไม่อยากจะพูดเลยนะครับผมความเกลือนี่มันช่างสุดยอดจริงๆนะครับผมตอนนี้ GM เอาเกลือมาส่งหน้าบ้านผม10 ตันแล้วนะครับผมก็เค็มไปดีนะครับผม โอ้โห ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรเลยนะครับผมก็ เกินจะเยียวยาจริงๆนะครับผมสำหรับแบบ โอ้โหขนาดนี้ เกินไปไหมนะครับผมเดี๋ยวตัดไป ที่ID ถัดไปเลยนะครับผมก็ไปดูกันที่ ID ถัดไปนะครับผม โอ้โหตะกี้ผมก็ท้อแท้มากนะครับผมก็สุ่ม ID หลักก็ไม่ได้เดี๋ยวเรามาเปิดกันที่ ID นี้นะครับผมก็เหลือ5ตัวสุดท้ายนะครับผมอ่ะ ผมเพิ่งคิดได้นะครับผมว่า ID นี้มี5ตัวนะครับผม มาจัดตู้ของเจม่วงนะครับผมว่าจะได้เจม่วงไหมนะครับผมก็ค่อนข้างที่เสียใจสำหรับ ID หลักนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวถ้าจำไม่ผิด ID นี้ผมเก็บตัวไว้ในกล่องใช่ไหมนี่ครับผมมีจริงด้วย อ่ะ ก็ เสียใจมากๆครับผมสำหรับ ID หลักที่เปิดไม่ได้เดี๋ยวเรามาลุ้น ID นี้ละกันนะครับผมว่า จะได้ไหมทางด้านของไอ้เจ้าของเจม่วงนะครับผม มาหน่อยเถอะ มา5ตัวสุดท้ายแล้วนะมาไหม โอ้โหมาครับผมแต่เป็นเจมแวมไพร์เหล็กนะครับผมโอ้โห คือแบบ หมดคำจะพูดจริงๆนะครับผมก็ ผมก็ ไม่รู้จะเอาคำอะไรมาพูดนะครับผมว่าความเกลือครั้งนี้มัน เกินไปนะผมมันเกลือเกินไปครับผมมันเกลือมากเกินไปนะผมอ่ะก็ไม่เป็นไรนะผมก็ สำหรับใครที่สุ่มได้อะไรก็อย่าลืมเม้นด้านล่างคลิปนี้นะผมมาขิงกันได้นะผมมาอวดกันได้ว่าได้ทางด้านของเจม่วงหรือแซลลี่อุนหิมะนะครับผม มาขิงกันได้นะครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ